โอมชานติ วันนี้วันที่ ยี่สิบห้า เดือนธันวาคมปี สองพันยี่สิบสี่ เราจะมาฟังสาระของเมอรีในวันนี้ ในสาระบาบาได้พูดว่าลูกๆที่แสนหวาน การทำตามสีบัตรในทุกๆย่างก้าวคือการมีชาร์ตที่สูงสุด ลูกๆผู้ที่ให้ความนับถือต่อสีหมัดแน่นอนจะศึกษามูรี คำถาม คำถามอันใดที่ไม่สามารถ มีใครถามลูกๆพระเจ้าได้ คำตอบไม่มีใครถามลูกๆว่าลูกนั้นมีความสุขและพึงพอใจไหม เพราะลูกพูดว่าลูกนั้น มีความพึงพอใจตลอดเวลา ลูกนั้นห่วงใยเกี่ยวกับการที่จะได้พบพ่อผู้ที่มีชีวิตอยู่ในดินแดนที่อยู่เหนือนั้นในบรามัน เดี๋ยวนี้ลูกนั้นได้พบท่านแล้ว ทำไมลูกควรจะกังวลเกี่ยวกับสิ่งอื่นใดเล่า แม้นว่าลูกนั้นอาจจะไม่สบาย ลูกก็ยังพูดได้ว่าลูกนั้นมีความสุขและความพึงพอใจ ลูกของพระเจ้านั้น จะไม่ได้รับการห่วงใยเกี่ยวกับสิ่งใดๆ เมื่อพ่อได้เห็นแล้วว่าลูกบางคนนั้นกำลังถูกโจมตีโดยมายา ท่านก็จะถามลูกๆ ลูกนั้นมีความสุขและความพึงพอใจไหม สาระของคุณธรรมจุดแรก จงเข้าไปสู่การแสวงบุญที่แท้จริง การแสวงบุญทางจิตวิญญาณของความเงียบสนิท ให้จดจำมันตรา ฮัมโซไว้ตลอดเวลา เพราะเพียงเท่านี้ลูกก็จะมาเป็นผู้ปกครองโลกได้ จุดที่สองความคิดคำพูดและการกระทำของลูกจะต้องอยู่อย่างบริสุทธิ์มากๆ ขออย่าได้มีความสกปรกหรือขยะอยู่ภายในตัวลูก จงอยู่อย่างระมัดระวังในทุกย่างก้าว และให้ความนับถือต่อสีหมัด พรขอให้ลูกนั้นซึมซับ คุณธรรมของความอ่อนน้อมถ่อมตน และให้ความสุขกับทุกๆคนเช่นผู้ประทานความสุข แล้วจงมาเป็นตัวแห่งความสุข สัญลักษณ์ที่ลูกดวงญาณเป็นผู้ที่ยิ่งใหญ่ก็คือความอ่อนน้อมถ่อมตนของลูก ลูกนั้นถ่อมตนมากเท่าไหร่ ลูกนั้นก็จะได้รับความเคารพจากทุกๆคนตามนั้น ผู้ที่ถ่อมตนนั้นจะให้ความสุขกับทุกๆคน ที่ไหนก็ตามที่ลูกไป ที่ไหนก็ตามที่ลูกทำ ลูกนั้นจะให้ความสุข ใครก็ตามที่เข้ามาสู่การติดต่อ หรือมีความสัมพันธ์อยู่กับลูก พวกเขาควรจะมีประสบการณ์ของความสุข นี่แหละทำไมคำสรรเสริญของลูกๆดวงญาณบรามินก็คือ ลูกนั้นเป็นตัวแห่งความสุข เป็นผู้ประทานความสุข เป็นลูกของมหาสมุทรแห่งความสุข ดังนั้นจงให้ความสุขกับทุกๆคนและเอาความสุขจากทุกๆคน ถ้าใครพยายามที่จะทำให้ลูกเกิดความทุกข์ อย่าได้เอามัน คติพจน์ ดวงญาณที่รู้แจ้งมากที่สุดก็คือผู้ที่คงอยู่ในสำนึกดวงญาณ อัจฉะโอมชานติ